70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ เสโทหยาดวรกายไปทุกหน ทั้งกลางเหนืออีสานใต้ทุกตำบล เพื่อหาหนทางพลิกฟื้นพื้นแผ่นดิน ที่กันดารให้ช่ำเย็นเป็นชุ่มน้ำ ทุกเขตคามประชาชีมีทรัพย์สิน ทุกครอบครัวมีพออยู่มีพอกิน ทุกท้องถิ่นสุขสดใสไทยร่มเย็น แต่บัดนี้พ่อหลวงกลับสวรรค์แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยติดตามถามข่าวทุกเช้าเย็น ตอนนี้เป็นต้องก้มหน้าสุดจาบัน จึงกราบก้มประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาทั่วแคว้นแดนสวรรค์ โปรดมารับพ่อหลวงกลับไปด้วยกัน อยู่เป็นสุขบนสวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท ThaiHealth จำกัด และสถานีวิทยุในเครือ Radio OK